วิสาหกิจชุมชน เสน่ห์จันทร์ปลากัด โครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการวิทยาการจัดการ การยกระดับคุณภาพชีวิต ด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของวิสาหกิจชุมชน จังหวัดสมุทรสาคร ขวดแก้วกัดลาย วิสาหกิจชุมชน เสน่ห์จันทร์ปลากัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วิสาหกิจชุมชนเสน่ห์จันทร์ปลากัดฮะ ปลาของเรามีความโดดเด่นก็คือ Black Copper Gold เครื่องเหลือง อันนี้ก็คือจะเป็นพ่อพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมา จากเป็น Black Copper Gold เครื่องเหลือง จะนำสู่ไปก็คือเราจะทำเป็นหูช้างดัมโบ้ เราทำการ breed ขึ้นมาก็คือในอ่างอันนี้ ซึ่งจะเราก็จะได้เห็นว่าก็คือตอนนี้หูเขามาแล้ว อันนี้เราประสบความสำเร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะที่เหลือเราจะกลับเราจะเข้ามาไล่ F แล้วก็ทีนี้มันก็จะมี เรื่องของจำนวน แล้วก็จะออกจำหน่ายนะฮะ ซึ่งไม่นานน่าจะอีกประมาณสักไม่เกิน สี่สิบห้า วัน ฝากวิสาหกิจชุมชนเสน่ห์จันทร์ปลากัดเอาไว้ด้วยครับ ขอบคุณฮะ
โดยพื้นฐานวิสาหกิจชุมชนต่างๆ มีภูมิปัญญาด้านการเพาะเลี้ยงปลากัด ไม่ว่าจะเป็นปลากัดสวยงาม หรือปลากัดมหาชัย ที่เป็นปลากัดท้องถิ่น โดยตลาดปลาสวยงามในปัจจุบัน เป็นที่ยอมรับและเปิดกว้าง ผู้ประกอบการมีการออกร้านค้าแสดงพันธุ์ปลาอยู่บ่อยครั้ง แต่ปัญหาที่พบคือ คนส่วนใหญ่จำชื่อวิสาหกิจหรือร้านค้าไม่ได้ คณะวิทยาการจัดการได้ศึกษาปัญหาร่วมกับผู้ประกอบการแล้ว เห็นว่าพฤติกรรมผู้บริโภค หรือผู้ที่เข้ามาชมสินค้ามักมีการถ่ายภาพปลากัด ไม่ว่าจะเป็นการส่งต่อให้คนอื่น หรือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียก็ตาม ดังนั้นจากพฤติกรรมดังกล่าว คณะทำงานและผู้ประกอบการเห็นตรงกันว่า การดีไซน์โหลหรือขวดแก้วให้สื่อสารกับผู้บริโภคจะเป็นทางออกในการแก้ปัญหาดังกล่าว อีกทั้งช่วยประชาสัมพันธ์ชื่อวิสาหกิจชุมชน หรือชื่อเสน่ห์จันทร์ปลากัดในทางอ้อมได้อย่างดี ผลลัพธ์ของการพัฒนาคือ ชื่อเสน่ห์จันทร์ปลากัด จังหวัดสมุทรสาคร ได้รับการประชาสัมพันธ์มากขึ้น ผ่านกลไกพฤติกรรมผู้บริโภคและผู้ชมปลากัด ผ่านการถ่ายภาพปลากัดในโหลแก้วกัดลาย อีกทั้งมีการเตรียมพร้อมสำหรับช่องทางการสื่อสารการตลาดออนไลน์ รองรับการสืบค้นชื่อจากโซเชียลมีเดีย ช่วยสร้างโอกาสในการจำหน่ายปลาสวยงามได้อย่างน่าสนใจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นสู่ความยั่งยืน